สวัสดีครับ วันนี้กันในเกม Anime Final Strike นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครอย่างเออร์วินนะทุกคน เออร์วินสามารถหาได้จาก Battle Pass นะครับ เลเวลที่ หนึ่งร้อย นะทุกคน คือตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมไปสุ่ม buff มาแล้วนะทุกคน ได้ Emperor มานะครับ ไม่รู้ว่าตัวละครนี้มันดีเรื่องไหนนะทุกคน เพราะว่าผมก็เพิ่งได้มาเลยก็เอามารีวิวเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะทุกคน โอเค เอฟเดี๋ยวขอดูสวมใส่ก่อนนะครับ สวมใส่ร่างปกติไม่มีนะครับ น่าจะมีแต่ร่าง shiny นะทุกคน โอเค เดี๋ยว ผมจะไปรีวิวใน Infinite นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใน Infinite นะทุกคน โอเคนะครับ เข้ามาในเกมแล้วนะทุกคน เอ้ย ผมลืมเอาตัวฟาร์มตังมา เดี๋ยวขอรีเกมแป๊บไปเอาตัวฟาร์มตังแป๊บ โอเคนะครับ เข้ามาในเกมแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมขอฟาร์มตังก่อนนะ ก่อนที่จะไปรีวิวเออร์วินนะครับ ผมคิดว่านะเออร์วินอ่ะ มันน่าจะเป็นตัวแบบพวกแบบ buff ก็ได้นะทุกคน อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยลองไปเล่นดูเลยนะ แต่ว่าส่วนมากนะ เกมอื่นอ่ะ มันจะเป็นแบบพวกตัว buff นะทุกคน หุ้ย อุ้ยมีสิทธิ์ไม่ใช่นะ อุ้ยอย่างนี้มีสิทธิ์ไม่ใช่นะทุกคน เพราะว่ามันโหดนะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันเป็น Emperor ด้วยแหละ มันเลยแบบ skill แบบค่อนข้างโหดนิดนึงนะ เปิดเอฟเฟกต์กัน ขั้นแรกก็ โอ้ย อะไรเนี่ย เหมือนมันยิงเป็นพลุนะทุกคน แล้วก็เรียกไททันมานะครับ ปึ๊บ เนี่ยเห็นปะมันจะเรียกไททันมานะ ปึ๊บ นี่ มีไททันมานะทุกคน อัพขั้นแรกนะครับ สองพันสองร้อย นะทุกคน เพิ่ม damage ไปที่ สี่จุด เอ้ย สี่พันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ ระยะเป็น สามสิบแปด นะคูแต่ถือว่าตีค่อนข้างนานนะครับ สิบ วินาทีนะทุกคน โอกาสคีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค passive passive ของมันก็คือมันมันเขียนว่าถ้ามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเรียกแสงแฟลชนะทุกคน และจะเรียกไททันมานะครับ น่าจะอะไรสักอย่างนะทุกคน อันนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยอะโอเค อัพขั้นต่อไปนะครับ สองพันสองร้อย นะ แล้วก็อัพอีกปึ๊บ เปลี่ยน skill นะทุกคน ขั้นนี้ เปลี่ยนเป็นไงปึ๊บ อ่ะ เปลี่ยนแค่เส้นเส้นเหรอ เปลี่ยนแค่เส้นเส้นนะทุกคน ให้มันแบบเป็นสีดำอะแค่นี้เหรอจริง แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ จะเพิ่ม damage เป็น ห้าพันเก้าร้อยสิบ นะครับ แล้วก็วงอยู่ที่ สี่สิบ นะทุกคน ความเร็วในการโจมตีที่ สิบ วินะ อันนี้คือยังตีภาคพื้นอยู่เลยนะทุกคน เดี๋ยวขอวางตัวกันสักแป๊บ แล้วก็อัพขั้นต่อไปนะครับ จะเพิ่ม damage ไปเป็น เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็วงอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะ ระยะเวลาในการโจมตีอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ คือจะเพิ่มไปเป็น เพิ่มไปหนึ่งวิเลยนะทุกคน คือแบบไม่รู้ว่าตัวนี้ไม่สามารถ อี โอ ได้นะทุกคน มันเป็นธาตุของเนี่ยธาตุหินนะครับ แล้วก็เป็นกายภาพนะครับ skill ก็ปึ๊บเหมือนเดิม แต่แค่มีไททันวิ่งมา โหอย่างนี้ผมถือว่าถือว่าไม่ไม่ไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะทุกคนตัวละครนี้ ถือว่าแบบเฉยๆอะแต่ผมดันได้ Emperor มาไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันปึ๊บอัพขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่หกนะ damage จะเพิ่มไปเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็วงอยู่ที่ ห้าสิบ นะทุกคน ความเร็วในการโจมตีลดมาแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับปึ๊บโอเค ขั้นต่อไปก็จะเปลี่ยน skill อีกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวอัพเลยขั้นต่อไปปึ๊บโอเค อุ้ย วงก็ใหญ่ขึ้นพอสมควรนะทุกคนปึ๊บเนี่ยมันมันเหมือนเรียกอะไรมาต่อยนะเห็นปะปึ๊บเรียกไททันมาต่อยนะทุกคน ก็แต่ตีไฮบริดนะครับขั้นนี้ก็อัพถูกพอสมควรนะทุกคน ก็อัพถ้าโอ้แต่ BONIMARU แม่งโหดกว่าเยอะเลยนะทุกคน คือตัวมันกากอะเอาจริงตัวมันโคตรกาก ตัวมันกากจริงคือ คือใครที่แบบว่ารู้ว่า passive มันคืออะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ อันนี้คือแบบผมไม่ทราบจริงๆอะว่า passive มันคืออะไรนะทุกคน มันบอกว่ามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกผู้บัญชาการคนที่สิบสามอะมันคืออะไรอะปึ๊บเนี่ยผมก็เห็นว่ามันแค่แค่ต่อยต่อยปกตินะทุกคน โอ้เสียดายที่ได้ Emperor นะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร ได้มาก็ยังดีกว่านะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปเจอนอกเกมนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาเจอกันในเกมแล้วนะทุกคน ก็ถือว่าตัวละครนี้ก็แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน ถือว่ากากพอสมควรนะครับ เนี่ยมัน อีโว ไม่ได้นะเห็นปะโอ้โหโคตรน่าเสียดายอะแล้วผมได้ Emperor มาด้วยไง โอเค ไม่เป็นไร สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไร หรืออยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย